สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาอธิบายนะครับ วิธีการลงทะเบียนวิชาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็วิชาภาษาเลือกนะครับของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการลงจะลงกันยังไงได้บ้างครับ ก็คือโหลดที่แอปโรงเรียนนะครับ จอมสุรางค์อุปถัมภ์นะครับ อ่าพอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ทีนี้ในแอปของโรงเรียนเนี่ยครับจะมีระบบอยู่ต่างๆนะครับ ก็จะมีหนึ่งในนั้นก็จะมีปุ่มระบบลงทะเบียนนะครับ ระบบลงทะเบียนตอนนี้ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้สังเกตว่าพอมีระบบลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ลงทะเบียนวิชาเพิ่มเติมม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับ นักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอนักเรียนนะครับได้กดลงทะเบียนนะครับ เข้าไปแล้วมันจะมาที่หน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนเลยครับ อ่า มันจะมีให้ใส่ username แล้วก็ password นะครับ username แล้วก็ password นะครับ ก็เราก็ใส่รหัสของเราลงไป เป็นรหัสนักเรียนนะครับ password ก็จะเป็นรหัสนักเรียนเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้พอเราใส่ username ก็ password แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ทีนี้พอเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่ในระดับชั้นอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรา ในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับ เราจะเลือกได้แค่วิชาเพิ่มเติมนะครับ เฉพาะม หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เฉพาะม หนึ่ง เท่านั้นจะมีลงทะเบียนวิชาภาษาเลือกด้วยนะครับ อันนี้คือให้สำหรับเฉพาะของน้องๆม หนึ่ง เท่านั้นนะครับ เรามาดูก่อนว่าเราจะเลือกยังไงบ้างนะครับ เราก็กดลงทะเบียนวิชาเพิ่มเติมใช่ไหมครับลักษณะเป็นแบบนี้ พอเรากดลงทะเบียนวิชาเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเราอยากจะลงเรียนวิชาไหนของใครก็แล้วแต่นะครับ ก็กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียน กดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับสำหรับม หนึ่ง ถึงม สาม ทีนี้ม หนึ่ง ครับ ก็จะมีอีกอันนึงก็คือลงทะเบียนภาษาเลือกม หนึ่ง นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้าไปได้เลย ทีนี้ภาษาเลือกนะครับ มันก็อาจจะมีวันที่แล้วก็เวลาแล้วก็มีวิชาเลือกมากกว่านี้นะครับ ในนี้คือเป็นตัวอย่าง เราก็กดลงทะเบียนเหมือนกันครับกดก่อน อ่ะแค่นี้ครับเราก็สามารถลงทะเบียน รายวิชาเพิ่มเติมแล้วก็ภาษาเลือกได้แล้ว ทีนี้บางห้องนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นวิชาเพิ่มเติมอย่างทับหนึ่งเนี่ยอาจจะลงเรียนไม่ได้ เพราะว่าเราห้องเราไม่ได้อยู่ในวิชาอ่าในกลุ่มที่เราจะต้อง ลงทะเบียนนะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปนะครับ เรามาดูที่แอปพลิเคชันก่อน เราจะรู้ได้ไงว่าเราลงทะเบียนได้แล้วหรือไม่ได้นะครับ เราก็กลับมาดูที่ระบบลงทะเบียนนะครับ ทีนี้เราก็มาตรวจสอบการลงทะเบียน กดตรงนี้ครับ มันจะขึ้นหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้มาใช่ไหมครับ เรากดที่นี่เลยครับ ที่ปรึกษานะครับ ที่ปรึกษา เราก็เลือกเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ครูใส่รหัสทดลองไปก็คือม หนึ่งนะครับ ห้องแปด เราก็เลือกเลยม หนึ่งห้องแปดครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อ่ะที่ครูได้ลงไปนะครับ มันก็จะมีเนี่ยครับ รายวิชานะครับ วิชาเพิ่มเติมหนึ่งก็คือวิชาเพิ่มเติมนะครับ วิชาเพิ่มเติมสองก็คือภาษาเลือกนะครับ ที่เราได้ลงทะเบียนเรียนไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเกิดการลงทะเบียนแล้วซ้ำ ก็คือมีมีชื่อเราขึ้นหลายๆหลายๆคนนะครับ ก็คือเราสามารถตรวจสอบได้อย่างนี้ วิชาเพิ่มเติมนะครับม หนึ่งใช่ไหมครับ กดรายละเอียดใช่ไหมครับ เราก็จะมีเนี่ยเผื่อเราจะมีชื่อซ้ำนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ระบบกำลังอาจจะทยอยตัด รายชื่อซ้ำออกนั่นเองนะครับ ทีนี้ในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกแล้วแล้วเราไม่พอใจนะครับ เราสามารถถอนการลงทะเบียนได้นะครับ ปุ่มถอนการลงทะเบียนเนี่ยจะอยู่กับเรา ถึงวันจันทร์นะครับ ถึงวันจันทร์ นอกนั้นก็ไม่สามารถถอนได้ ถ้าเราจะย้ายเพิ่มเติมหรือจะย้ายภาษาเลือกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องไปขอฟอร์มลงทะเบียน ขอยกเลิกครับ แล้วมาติดต่อคุณครูที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ เขาจะยกเลิกให้ แต่นักเรียนอาจจะไม่มีสิทธิ์เลือกเรียนวิชาที่นักเรียนต้องการเนื่องจากว่าวิชารายวิชานั้นนะครับ รับเต็มแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรายวิชาเพิ่มเติมแล้วก็ภาษาเลือกนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้หรือไปหาได้ที่คุณครูหมวดคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ